สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนมาซื้อลอตเตอรี่นะคะ ใบละ แปดสิบ บาทนั่นเองค่ะทุกคน นี่ก็เข้าไปในแอปกระเป๋าตังค์นะคะ จากนั้นก็กดเข้าไปนะคะ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นี่ก็คือ ดูเลขที่เราคลิกไปเลยค่ะ ตัวเลขที่เราอยากได้นะคะ นี่ก็เลื่อนดูนะคะว่าเราชอบตัวไหนนะคะ เราสามารถเลือกได้หมดเลยนะคะ ว่าเราจะแบบอยากได้เลขไหนอะไรนะคะ นี่นะคะ นี่ก็เลือกแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้กดคำว่าเลือกนะคะ นี่เลยก็จะได้ตามที่เราอยากได้นะคะ หรือว่าถ้าเราอยากกลับมาเพิ่มว่าเออนี่เราจะเปลี่ยนเป็นเลขนี้เลขนี้นะคะ เราก็สามารถกดตามที่เราอยากได้ได้เลยว่า นี่เลยค่ะ ก็เลื่อนดูนะคะว่าเราอยากได้เลขไหน เราก็กดคำว่าเลือกได้เลยค่ะ ก็จะได้ตามที่เราอยากได้นะคะ หรือว่าถ้าเราไม่ชอบตัวไหนเราก็กดคำว่าเอาออกได้เลยนะคะ นี่เลยมันก็จะคิดว่ามีกี่บาทกี่ใบนะคะ ตอนนี้เราก็จะเติมแบบแบบเติมเงินนะคะ ใส่เข้าไปเหมือนเราเติมกระเป๋าตังที่จ่ายสิทธิ์คนละครึ่งอะค่ะทุกคน นี่เลยก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ถ้าไม่ชอบตัวไหนก็กดเอาออกได้นะคะ นี่นะคะ ก็สามารถกดตัวเลขข้างหน้าก็ได้ หรือว่าเราอยากได้ตัวไหนก็กดไปได้ทั้งหมด หก ตัวได้เลยนะคะทุกคน ง่ายมากๆเลยค่ะ นี่เลยนะคะทุกคน ก็ทั้งหมด สองร้อยสี่สิบ บาท เราสามารถจะจ่ายไปเลยก็ได้ หรือว่าเราไม่ชอบเราก็แค่เอาออกแค่นั้นค่ะทุกคน ง่ายๆเลย นี่นะคะ เราเลือกไว้หนึ่งใบนะคะ ก็ยืนยันการชำระเงิน แล้วก็กดรหัสตามที่เราใส่ไว้ตั้งแต่เริ่มแต่เริ่มแรกเลยนะคะ นี่เลยค่ะ แปดสิบ บาทเองค่ะทุกคน ง่ายมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะ ราคาสิบ ราคาย่อมเยาแค่ แปดสิบ บาทค่ะ ไม่ใช่ใบละร้อยแล้วค่ะทุกคน ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามด้วยนะ